งบแสนหรูร้าน สวยขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ สวยเหมือนรถใหม่ ไม่น่าเชื่อ ต้องคันนี้ท่านผู้ชม นี่คือตัวอย่างสปาพรีเมียม รถ Mercedes-Benz E-Class e250 cdi Elegant W212 ที่ผลิตในช่วงปี 2010 คันนี้นะเป็นเบนซ์ศูนย์ไทยท่านผู้ชม คันนี้ทำสปาพรีเมียมทำ restore โอ้โหเนี่ยสภาพยังกับรถใหม่เลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะ ว่ามันจะสวยขนาดไหน เราจะให้ท่านผู้ชมทายนะว่าเลขไมล์คันนี้จะดูเลขไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเห็นแล้วนะ เนี่ย ภายในเป็นเบาะหนังพรีเมียม เบาะหนังสีเทาเนี่ย ทั้งหลังคาทั้งอะไรใหม่กริบไม่มีตกท้องช้างเลย ท่านผู้ชมลองทายดิว่ารถแบบนี้เนี่ยเลขไมล์ประมาณกี่กิโล หลักหมื่น หรือว่า 50,000 หรือว่า แสนหรือ150,000นะผมไม่ทายเล่นนะ เดี๋ยวผมจะเฉลย เนี่ยให้ดูความสวยงามเห็นไหมไฟท้ายใหม่กริบ CDI คือ Common Rail Direct Injection ก็คือดีเซลเทอร์โบเนี่ย e250 ก็คือรุ่นเนี่ยไฟท้ายถ้าเป็นปี 2010 เนี่ยมันจะเป็นกึ่ง LED ตรงนี้จะเป็นหลอดไส้ ตรงนี้เป็น LED นะไฟเบรก เป็น LED ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ ใหม่มาก นี่ท่านผู้ชม เหมือนรถใหม่เลย รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องหลังนะฝาท้ายก็เป็น manual ก็คือปิดด้วยมือ ส่วนล้อเป็นล้อ multi-spoke ขอบ 17เป็นลาย 10 ก้านคู่เนี่ยหรือว่า multi-spoke แบบนี้ 24545 R17 ก็คือแม็กขอบ 17 เท่ากันทั้ง 4 วงเลยเนี่ยรุ่นนี้จะได้ลายไม้เงากริบแล้วก็มีม่านข้างด้วย เนี่ยท่านผู้ชมม่านข้างเป็น manual ม่านหลังเป็นไฟฟ้า นะให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง สวยไหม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  ใหม่กริบเลยนะ นี่ เห็นไหมพวกปุ่ม เนี่ยไม่ลอกเลย มือเปิดโครเมียมลายไม้กริบ ไฟ ambient light ก็ใหม่กริบ นี่ฮะเบาะ โอ้โหเนี่ย ยังก็ออกจากป้ายแดงเลยท่านผู้ชม เนี่ย ริ้วรอยไม่มีตำหนิเลย กริบเลย เต่งตึงไปหมด เนี่ยไฟสร้างบรรยากาศของโดยสารก็ โอ้โหทำให้รถนั้นหรูหราสง่างามดูแพงมากๆ นี่ฮะ e250 cdi Blue Efficiency นะเทคโนโลยีที่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็มาพร้อมกับความประหยัดนี่ฮะด้านหน้า ได้กระจังหน้าโครเมียม ดาวลอย สัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ ไฮไลท์คือความใหม่ท่านผู้ชมไฟหน้าขาวใสนะไฟสี่ตา ไฟเตอร์ไบซีนอนเนี่ย ทั้งฉลาดทั้งสวยงามนะเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงต่างอัตโนมัติ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตามด้วยนะเนี่ยไฟตัดหมอกด้านล่าง คือทุกอย่างมันใหม่อ่ะ มันใหม่เหมือนรถใหม่เลย อ่ะ ทีนี้เราจะไปดูกันส่วนของเลขไมล์นะท่านผู้ชม ว่าจะเท่าไหร่ ไปกันเลย <laughs> แทนแทนแทน ว้าววะ อ่ะให้อ่านเองกันแล้วกันท่านผู้ชม 260,000ทำไมเป็นใหม่อย่างนี้อ่ะท่านผู้ชมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ผมไม่ทึ่งเลย เดี๋ยวปรับให้ดู เบาะไฟฟ้าใช้ได้ดีไหม ใช้ได้ยอดเยี่ยมเลยละ นี่ฮะ สุดจริงๆนะใหม่มากๆนี่ฮะ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดู เสียงเงียบขนาดไหนเห็นไหม นี่คือเสียงดีเซลนะท่านผู้ชมดีเซลไมล์ 260,000 นะ เหลือเชื่อไหมล่ะ โอ้แอร์ก็เย็นใช้ได้นะ เปิดแป๊บเดียวเย็นเลยเนี่ยโอเคเลย เนี่ยเครื่องเสียงเดิมติดรถเป็น เนี่ย AM FM CD นะแล้วก็รุ่น Elegant อยู่ตรงนี้ คันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติ5 speed ด้วย อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคุ้มพลังนิดนึง ว่าเขาดูแลได้ยังไง สุดยอดขนาดนี้ นี่เห็นไหมไม่กริบเลย ดีเซลเทอร์โบ4สูบแถวเรียง เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ double overhead camshaft 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 speed ก็ ให้อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 15-20 กิโลเมตรต่อลิตร คือหมัดเด็ดของดีเซล อึดถึกทนคุ้มค่าระยะยาวกว่า 10 ปี 15 ปี 20 ปี เอาไปใช้เลย บอกว่าสุดมากๆ แล้วก็โฟกัสไปที่ความใหม่ท่านผู้ชม เหลือเชื่อนะใหม่ ใหม่มากๆ ใหม่เหมือนรถใหม่เลย และนี่แหละครับคือการทำสปาพรีเมียมที่เลื่องชื่อที่สุดของ Benz VIP หรือว่า restore แบบ เต็ม step จาก Benz VIP คนไหนที่อยากจะมีรถเบนซ์สวยๆแบบนี้นะ ใช้งบ หลักแสนสวยขึ้นหลักล้านแนะนำครับ Benz VIP 0818561515 0818561515 Benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ